สวัสดีค่ะ พบกับ Laili shop นะคะ ทุกๆวัน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ Laili shop จะนำเสนอสินค้า เสื้อผ้าถุงผ้าปาเต๊ะ ชุด ชุดอินโด แล้วก็อีกหลากหลายนะคะ มาให้ชมกันทุกวันนะคะ อันนี้เป็นเสื้อโต๊ปนะคะ เสื้อโต๊ปสำหรับเด็กนะคะ อายุตั้งแต่สองขวบ จนกระทั่งถึงเก้าขวบ สิบขวบนะคะ เสื้อโต๊ปคือเสื้อยาวของเด็กอิสลามนะคะ แล้วแต่ขนาดของเด็กนะคะ ความยาวของชุด เนื้อผ้าจะดีมากเลยนะคะ คอเป็นคอปกนะคะ มีกระดุมมาถึงครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีกระเป๋านะคะ แขนยาวนะคะ ที่แขนก็จะมีกระดุมด้วยนะคะ สำหรับติด สะดวกสบายในการใส่นะคะ ตอนนี้มีการเรียนหนังสืออิสลามของเด็กกันเยอะมากนะคะ ช่วงนี้พ่อแม่จะให้เด็กไปเรียนหนังสือ ก็สวมใส่ชุดโต๊ปแบบนี้ได้นะคะ มีสีให้เลือกมากมายนะคะ สีเทานะคะ สีน้ำตาล แต่ละแบบ มีทั้งแขนสั้นและแขนยาวนะคะ ตัวนี้เป็นแขนสั้นนะคะ กระดุมครึ่งหนึ่งนะคะ คอจะเป็นคอปกเหมือนกันนะคะ อันนี้แขนสั้นนะคะ มีสีให้เลือกมากมายนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อไลลีได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือจะเข้ามาชมที่ร้านฟารีดานะคะ ร้านฟารีดาอยู่ถนนสตูลธานีนะคะ ติดกับห้องภาพกรุงเทพนะคะ ฝากกดติดตาม YouTube ไลลีด้วยนะคะ Laili shop นะคะ